จระบีก็บ่อัดตั้งอีอีแอกอีแอกอยู่ น้ำนี่สงสัยไม่ได้ดูมา3 วันแล้วครับ หม้อน้ำไม่เดือดนะครับ น้ำปกติ ไม่มีหม้อพักแต่ก็ได้เติมน้ำครับ ถ้ามีหม้อพักนี่คงไม่ได้เติมครับ โอ้ย <laughs> เสียงไหม ใช้งานปกติครับ ขายเพราะจะไปเล่นตัวใหญ่ครับเพราะพอดีงานเยอะครับ ไอ้ที่โหลดนี่ก็คือมันสุดนะครับมันสุด control ครับ ใช้งานปกติ ลูกหมาก control เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ เป็น70นะครับ GC 70ไม่ใช่60ครับกุ้งกีใหญ่ครับ สู้ดีครับ รถไม่ได้พังนะครับรถใช้งานปกตินี่ ขายเพราะจะไปเล่นตัวใหญ่ครับ อย่างน้อยก็มีตัวใหญ่ก็ทำหน้าเสือได้ดีครับ น่าเชื่อถือครับ รถร่วมก็ จะเข้ามาหาครับ นี่ก็รับรถร่วมอยู่นะครับ งานตอนนี้ประมาณ1,000 กว่าเที่ยวครับทำไม่ทันครับเพิ่งได้500-600 เที่ยวครับ เครื่องดีครับไม่ต้องซ่อม ไม่มีควันขาวครับดำปึ๊ดอย่างเดียว ปั๊มนี่ตั้งได้เองนะครับ อันนี้ตั้งไว้ทำงานได้ครับ ตั้งให้แรงก็ได้ครับ ให้แรงกว่านี้ก็ได้เร็วกว่านี้ก็ได้ครับ นี่ก็ทำงานก็ตักดินได้ปกติครับโอเคอยู่ครับ โอเคครับสนใจก็มาดูรถได้ครับอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ เบอร์โทรศัพท์ 080-008-4081 ครับ ขายครับขายครับคันนี้ ในใจก็ไม่อยากขายหรอกครับเสียดายครับ รถไม่มีงวดครับ หาได้ก็เติมแต่น้ำมันก็ เติมแต่น้ำมันไม่มีงวด มีแต่รายรับครับไม่มีรายจ่ายครับ ขายเพราะจะไปเล่นตัวใหญ่ครับ ตักดินก็ได้ราคาเท่ากันแหละครับ กับรถใหม่ครับ มันเป็น ยี่ห้อมิตซูครับมิตซูบิชิ MS 70ครับ นี่ครับ โอเค สมบูรณ์แบบครับ นี่คือโหลดคือมันสุดนะครับ control มันสุดครับ ใช้งานปกติครับ ดูครับตักดิน ไปเยอะแล้วนะครับ ขายจะไปเล่นตัวใหญ่ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับหรือว่าทักมาในข้อความก็ได้ครับ ทาง Facebook inbox เข้ามาครับ สนใจก็เบอร์โทร 080-008-4081 ครับ ขายโดยตรงครับไม่มีนายหน้า ท่านใดที่สนใจก็ ลองมาดูรถได้ครับ รถเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ มิตซูแท้ครับเครื่อง แท้ยันน็อต หัวน็อตก็ยังตีโลโก้มิตซูเลยครับ ใช้งานดีครับตัวนี้ ถึงจะเก่าแต่ก็ ยังได้ปกติอยู่ครับ ยังโอเคอยู่ครับ อ่ะ จะตักดินแล้วครับพี่น้อง